เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในกิจกรรมส่งมอบขยะแลกยิ้ม ซึ่งได้มีการคัดแยกสิ่งของเหลือใช้ที่ไม่จำเป็น และขยะรีไซเคิล จากผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติ พร้อมเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญ ส่งความช่วยเหลือคนพิการและกลุ่มเปราะบาง ซึ่งได้มีการส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้แทนจากโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งโดยมีผู้บริหารระดับสูง และผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติเข้าร่วมภายในงานดังกล่าว ณ ห้องวทัญญู ณ ถลาง สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ รวมทั้งยังได้มีการมอบรางวัล และใบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมมอบรางวัลให้กับหน่วยงานที่มียอดบริจาคสูงสุดอีกด้วย โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักงานกำกับติดตามบริษัทในเครือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ฝ่ายบริหารสินเชื่อและหนี้